แสดงว่ามันใส่สระไปแล้วอ่านว่ากะ แบบนี้อ่านว่ากะ ขะขะขะ แต่ถ้าอยู่ในหนังสือบางเล่ม มันไม่มีมันใส่จุดตัวนี้ ใส่จุดทุกตัวเลยเราจะเจอเดี๋ยวจะให้ดูข้างหลัง ยังไม่ใส่สระอะ
ออกเสียงไม่ได้
อ่านมันปกติมันออกไม่ได้เพราะว่าเราจะออกเสียงพยัญชนะได้มันต้องมีสระเข้าไป แต่ก็พอออกได้หน่อยนึงแต่มันไม่ใช่ธรรมชาติของภาษามนุษย์อ่านว่าเก เก เกเงมันอ่านไม่ได้เข้าใจไหมปกติมันอ่านไม่ได้แต่ให้รู้ไว้ว่าถ้าใส่จุดข้างล่างนี้แสดงว่า
อ่านไม่ได้
ยังไม่ประกอบสระ รู้แค่นี้มันอ่านไม่ได้แต่ที่พระอาจารย์พยายามอ่านให้ฟังนี่ก็คือว่าอ่านให้ฟังเฉยๆแต่จริงๆมันอ่านไม่ได้ครับเพราะมันยังไม่ได้เอาสระ
ไม่ใส่สระ
ใช่ พยัญชนะจะใช้ประโยชน์ได้เมื่อมี สระมันต้องประกอบให้เรียบร้อยเอาพยัญชนะมาแล้วก็เอาใส่สระประกอบเข้าไปมันถึงจะอ่านออกเสียงได้เข้าใจไหม เนาะมีอะไรถามไหมครับ
อาจารย์คะถ้าเกิดว่ามันอ่านไม่ได้แล้วเขาจะเขียนทำไมคะ
เอาอันดับแรกเวลาเราเรียนเนี่ยเราจะต้องแยกตัวสระกับพยัญชนะออกจากกันก่อนใช่ไหม เราเรียนตัวนี้เราเรียนอักขระ เราเรียนตั้งแต่ดั้งเดิมมันอ่ะมันยังไม่มีสระ ต่อไปเราก็จะใส่สระเข้าไปใช่ไหมแต่อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่า มันจะต้องแยกก่อน ใช่ไหมแยกคือสระตัวนี้นะพยัญชนะตัวนี้นะต่อไปก็จะใส่ครับนะ ตอบให้ได้แค่ว่ามีจุดกับไม่มีจุดต่างอย่างไร ถ้าแบบนี้เขาใส่สระไปแล้วแต่สระไม่ปรากฏต้องอ่านว่ากะ ใช่ไหมครับแต่ถ้าบางหนังสือบางเล่มใส่จุด แสดงว่ามันยังไม่ใส่สระ ปกติมันอ่านไม่ได้ถ้าจะอ่านก็อ่านเกเกอย่างงี้เก อ่านไม่ได้ครับไม่ใช่กะนะอ่านกะผิดเลยนะถ้าใส่จุดแล้วคุณไปอ่านกะ แสดงว่าเราเรียนบาลี ไม่เป็นไม่ถูก ถ้ามีจุดข้างล่างอ่านว่ากะผิดทันทีครับ ผมเรียนลึกนะ
ถ้าสมมติว่ามันมาเป็นคำ
ออกสอบอย่างนี้ก็ดีเนาะ มาเป็นคำเอาก็เป็นคำแล้วมันสระผสมแล้วมันผสมพยัญชนะผสมสระแล้วมันก็เป็นคำแล้วนะมันก็ต้องออกเสียงได้ แต่ความหมายที่ว่ามีจุดกับไม่มีจุดเนี่ย มันต่างยังไงตอบให้ได้ นะถ้ามีจุดก็อ่านว่ากะไม่มีจุดก็อ่านว่ากะ ผิดแล้ว ผิดจริงๆครับอ่ะเดี๋ยวจะได้เรียนนี่เดี๋ยววันล่างนี่เห็นไหมเห็นจุดไหมเห็นจุดไหมเริ่มใส่จุดแล้ว ครับเนี่ยจริงๆเรียนมาดีแล้วเรียนแล้วมีประโยชน์นะครับ นะมีประโยชน์ครับ ใช่พระอาจารย์เนี่ยจะมีตำราที่เป็นภาษาอังกฤษที่เป็นภาษาไทยพระอาจารย์มีเยอะมากลูกศิษย์เอามาให้ เพราะอาจารย์ต้องสอนต่างชาติไงภาษาต่างชาติมันถามอะไรเยอะแยะแล้วจะมีเรื่องเล่าเรื่อยๆพยายามจะขาดนะพระอาจารย์จะมีเรื่องเล่าเวลาพระอาจารย์ไปสอนภาษาไทยให้ต่างชาติมีเรื่องเล่าเยอะครับเพราะอะไร คือ
ชอบสงสัย
เขาชอบสงสัยและสงสัยเราก็เตรียมไว้ไง
สงสัยอะไรเนี่ย
แค่เขาว่าหีบคำเดียวนี่เขาก็สงสัยทุกเรื่องเลยพระอาจารย์ว่า มันก็น่าสงสัยเนาะ มันเรื่องน่าสงสัยนะโอเคไหม แต่ถ้าพวกเราไปสอนฝรั่งหรือได้สามีเป็นฝรั่งนะและสอนภาษาไทยให้ฝรั่ง เวลาเขาถามว่าทำไมคุณต้องอ่านอย่างเงี้ย เราต้องตอบให้เขาได้นะ
เขาไม่รู้
แล้วเราก็จะตอบว่าก็เขาอ่านกันมาอย่างนี้ฉันก็อ่านอย่างนี้เราต้องตอบให้ได้มากกว่านั้น ทำไมคุณต้องเขียนอย่างนี้ ใช่ไหมทำไมคุณต้องเขียนแบบนี้ทำไมคุณไม่เขียนตรงๆไปเลยเหมือนกับภาษาลาวตรงๆเลย
บางทีไม่นิยมเขียน
เราก็ต้องตอบเขาว่าโอ้อันนี้รากศัพท์เป็นภาษาบาลี คำนี้รากศัพท์เป็นภาษาสันสกฤตตอบได้ไหม
อังกฤษไม่ยอม
ต้องตอบอย่างนี้ได้เอานั่งให้เรียบร้อยจะถ่ายรูป เช็คชื่อด้วย เลยเวลาแล้วอาจารย์มานั่งรอนะเอานั่งให้เรียบร้อยครับ
ก็มีนะวันหนังสือเล่มหนึ่งกับปากกา
จะมีเรื่องเล่าเยอะครับวันนี้ปล่อยไปมุกเดียวครับจริงมีเรื่องเยอะกว่านี้ครับ มีทั้งสองแง่สองงามมีหมดเลยไปเรียนไปสอนกับฝรั่งไปเรียนฝรั่ง อ๋อ
น่าจะ
ฮะ เมื่อกี้พระอาจารย์เข้าเว็บใช่ไหม คลิกเข้าเว็บหรือเปล่า แบกกลับ จะให้ดูนิดหนึ่ง ที่จริงนะเอางี้พระอาจารย์แนะนำอันเน็ตลูกดีแล้ว ถ้าอยากจะดูพระอาจารย์สอนฝรั่งนะมันตลกจริงๆนะ ตลกมากเลยนะ ไปดูเองก็ได้นะ เดี๋ยวพระอาจารย์เปิดนี้ให้ดูก็ได้ นิดหนึ่งครับนิดหนึ่งครับ ไม่เยอะครับไม่เยอะ ไม่เยอะครับแป๊บเดียวครับ
เป็นกันใช่ไหม
ครับเพจพระอาจารย์เต็มแล้วครับรับใครไม่ได้แล้ว ยกเว้นจะไปลบพวกเก่าๆออกครับ เฟซพระอาจารย์เยอะครับนี่สอนทุกวันเนี่ยสนทนาทุกวันมีทุกวันครับ
ใครครับ
อันนี้พระที่มาตั้งกล้องวิดีโอเมื่อเช้านี้นี่เขาเรียนพิเศษครับ อันนี้ทุกวันพระอาจารย์สอนทุกวัน อันนี้สอนเด็กท่องเด็กก็เรียนทุกวัน เดี๋ยวจะให้ดูต่างชาติต่างชาติเขาเรียนเขาสนุกครับ เขาอาจารย์สอนจนเขาพูดได้แล้ว แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวจะเช็คชื่อด้วย รูปพระอาจารย์เอาลงที่เฟซนี่แหละครับพวกเราก็ไปดูดิพระอาจารย์สอนเยอะๆจนนี่ภาษาไทยอยู่ตรงนี้ จะให้ฟังนิดนึง โอเค
แยง แยงแยง
ยืนงง
ยังงง
งงงองูเขาอ่านยากมากสุดยืนงง
งง
ยืนงง
งง
ยืนงง โอเค Again, show me, you show me, read.
เก่งเก่งกล้าเก่งกาเก่ง
กางเกง
กา
เดี๋ยวเรา
เก่งกล้า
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 Yeah.
ขาเก่ง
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 Yes.
มาเส้น
มะเสง
มาเส้น
Yeah นี่
เลงป้อน
เล็งปืน
เลงป้อน
เล็งปืน
เลงป้อน
Yes.
ยอนง
ยืนงง โอเค meaning ยืนงงโอเคกางเกงกางเกง mean the pants. You know pants? P A N T S, pants. You know pants?
Yes.
Pants or trouser. You can say trouser or pants. Pants, okay? The name of clothes, okay? กางเกงกางเกงโอเคส่วนนี้มีกางเกงไหม
ผมจะมีกางเกงค่ะ
มีเหรอโอเคกางเกง pants โอเค
ค่ะ
and next
ต้องฝึกนะ
เก่งกล้า
เก่งกล้าเก่งเก่ง mean good at เก่ง is good at กล้ากล้า mean brave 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 เก่งเก่ง mean good at
ถ่
สุเนียเก่งภาษาไทย
ายรูปอาจารย์ถ่ายข้างหลัง
สุเนีย is good at
จับอย่างเงี้ย เป็นเนาะเป็นเนาะเป็นไหมเป็นไหมกดดิ
Thai language เก่ง mean good at โอเค
ถ่ายข้างหลังมานะ
กล้ากล้า mean brave
จับดีๆแล้วก็กดนี่ ข้างหลัง
B R A V E brave Tour tour good at and brave. Okay.
พระอาจารย์ฝึกภาษาแบบนี้ทุกวันครับวันละ30 นาทีบ้างชั่วโมงบ้างสอนอย่างนี้ครับนี่ก็พูดไทยได้แล้วนะ พูดได้แล้ว สอนแบบนี้ครับนี่คือการฝึกของพระอาจารย์ทำทุกวัน นะ ใช้วิธีแบบนี้นะแล้วเรามีลูกศิษย์พระอาจารย์เคยชวนมาเที่ยวนครพนมครั้งหนึ่งครับเป็นชาวอันนี้ปากีสถาน บางวันก็จะมีชาวอินเดียบางทีก็จะมีชาว ศรีลังกามา ก็สลับกันเรียนครับนี่เขาเรียน3 ทุ่มนะ พระอาจารย์ใช้อะไรสอนเนี่ย ใครบอกพระอาจารย์ได้อาจารย์ใช้โปรแกรมอะไรสอน
ฮะ โปรแกรมอะไรครับ ฮะ พระอาจารย์ใช้2 อัน เอาเดาที่ OBS 1 ตัวแล้วอะไรอีก โปรแกรม Line OBS นี่เอาไว้อัด เวลาสอนเสร็จปุ๊บก็จะได้วิดีโอ1 ตัว คนเรียนเขาก็อยู่นู่นเขาจะอยู่ประเทศไทยบ้างอยู่ปากีสถานบ้างนะก็ ใช้ไลน์สอนครับ สอนเสร็จก็ได้วิดีโอ1 ชุดทุกวันทุกวันนั้น Facebook พระอาจารย์ก็จะมีแต่วิดีโอสอนครับนั้นเข้าไปฟังนะฟังได้ภาษาครับพระอาจารย์ก็อธิบายไป นะ เขาพูดไทยได้แล้วตั้งแต่พูดไม่ได้เลยภาษาไทยนี่ยากมากครับ ถ้าเราไม่ได้สอนต่างชาติเราไม่รู้หรอก นั้นดีสุดคือเวลาสอนก็ไม่ควรมีคนไทยนั่งฟังด้วยเพราะคนไทยจะขำครับเพราะเขาจะพูดอะไร เหมือนกับลูกครึ่งอ่ะเข้าใจป่ะ นั่นก็นั้นในเฟซพระอาจารย์ก็จะมีวิดีโอนี้ทุกวันนะเข้าไปฟังได้นะ จะอ่านไปนะ ฮะ สอนไว้สอนไว้เผื่อเราได้มีบริวารมีลูกศิษย์ลูกหาหรือบางคนอาจจะมีสามีไปต่างชาติเงี้ยเรียนภาษาบาลีเนี่ยถ้าวันหน้าเรามีสามีต่างชาติสอนภาษาไทยให้เขาเราจะได้รู้ว่าอันนี้ภาษาบาลีอันนี้ภาษาสันสกฤต เขียนแบบนี้สะกดแบบนี้ เราจะได้อธิบายได้ถ้าเราไม่เรียนล่ะครับ ไม่รู้ครับ อ่านไปเถอะนะเขาอ่านนี้ก็อ่านไปเถอะเอาไม่อธิบายเลย ได้ไหม โลกมันกลมนะครับวันหน้าไม่มีใครรู้ว่าเราจะได้สามีต่างชาติไม่มีใครรู้หรอก นะ เขาเรียกว่าอะไรนะ วาสนาคนเรานะถ้าเป็นเนื้อคู่กันแล้วอยู่ไกลแค่ไหนมันก็มาใช่ไหมครับ ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่มีใครรู้หรอกครับ อยู่ไกลเขาก็มีอะไรพักนำพาให้มาเจอกันใช่ไหม ฮะ คนละซีกโลกก็มาครับนั่นก็เตรียมเรียนภาษาไว้โดยเฉพาะภาษาเราตอบเขาให้ได้ว่าภาษาไทยมีอักษรกี่ตัว สระกี่ตัวพยัญชนะกี่ตัวโอเคไหม ตอบได้ไหม ฮะเรียนไว้แต่ตอนนี้ครับนะมันตอบได้นั้นเวลาพระอาจารย์มาสอนก็คุณนายจะสอนถามภาษาอังกฤษถามเลยนะอาจารย์ไม่ห้ามนะถามได้เลยครับนะโอเคไหมพระอาจารย์สอนต่างชาติมานานครับนะ20 กว่าปีแล้วนะสอนอย่างเงี้ย20 กว่าปีแล้วนะ สอนให้ฟรีครับ ฟรีไม่เอาตังค์นะ สอนให้ฟรีครับสอนจนพูดได้ถ้ามีเพื่อนไปต่างชาติให้มาแจมได้เลยครับฟรีนะ แจม มาแจมได้เลย มานั่งฟังเฉยๆก็ได้ นะแต่จะพาอ่านกออีกีกีบอกีบอย่างเงี้ยอ่านพาเรื่อยๆนะ
เอาอย่างนี้เลย
อ่ะ เอางี้ ลงชื่อดีกว่าเนาะ